ANDELI Thailand สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตความแตกต่างระหว่างการเชื่อม High Frequency TIG แบบธรรมดากับ Cold TIG นะครับ ว่ารอยเชื่อมมันจะต่างกันยังไงนะครับ สีสันนะครับ ลักษณะของรอยเชื่อมนะครับ มันต่างจาก TIG ธรรมดามากน้อยแค่ไหนนะครับ ในขณะที่ใช้ การตั้งค่าใกล้เคียงกันนะครับ หรือกำลังไฟเท่ากันนะครับ ก็ตัวที่เอามาสาธิตวันนี้เป็น TIG 250 MPL นะครับ ตัวนี้เป็น TIG High Frequency ได้นะครับ มีโหมด spot มี Cold TIG นะครับ มีเชื่อมเย็นในตัว อ่ะ แล้วก็สายที่ใช้นะครับ ตอนนี้เป็น WP 26 นะครับ WP 26 ทังสเตน 1.6 สีเทานะครับ แล้วก็ชิ้นงานที่เชื่อมอันนี้เป็นสแตนเลสนะครับ หนาประมาณสัก 3 มิลนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน เริ่มจากโหมด TIG ธรรมดาก่อน เริ่มจากโหมด TIG นะครับ ธรรมดา High Frequency เป็น DC นะครับกำลังไฟ 120 แอมป์นะครับ Post 4 1 P40 นะครับ อ่ะ มาลองดู ถัดมานะครับ เป็นโหมด cold นะครับ spot cold spot นะครับ ไฟ 120 เท่ากัน Welding Time 35 คือต่ำสุดนะครับ Post 4 1 นะครับ P40 เหมือนเดิม อ่ะ เดี๋ยวมาลองดู จะเห็นว่ารอยเชื่อมเล็กกว่านะครับ แล้วก็จะขาวกว่าไม่ติดเหลืองนะครับ ไม่ติดเหลือง ถัดมานะครับโหมด cold นะผมจะใส่เพาเข้าไปด้วยเป็น cold pulse นะครับ กระแสเชื่อม 120 นะครับ welding time 35 post 4 interval 20 นะครับ post 4 1 นะครับ P40 นะครับผมลองดู ดูนะครับ เห็นรอยดำตรงจุดแรกไหมครับ ผมเอามือปาดออก คราบไม่ติดนะครับ เห็นไหมว่ามันจะขาวกว่า นะครับ เป็นเม็ดเล็กกว่า ขาวกว่านะครับ ถัดมาโคเพาเหมือนเดิมนะครับ ผมจะลองเพิ่มกระแสเป็น 180 นะครับ เพิ่ม welding time เป็น 40 นะครับ interval 20 เท่าเดิมนะครับ post 4 1 P40 นะครับ แล้วก็จะลองลากผ่านรอยเชื่อมดำๆตรงนี้นะครับ รอยดำเหมือนเดิมครับ ผมมือปาดออก จะเห็นว่าเม็ดมันจะใหญ่ขึ้นนะครับ เม็ดใหญ่ขึ้น ถัดมานะครับ ผมปรับโคเพาเหมือนเดิม max สุด 250 แอมป์นะครับ Welding Time 60 นะครับ Interval 20 เท่าเดิม Post 4 1 P40 นะครับ มาลองดูว่ารอยเชื่อมจะเป็นยังไง รอยดำ เช็ดออกครับ ทีนี้ผมจะลองกลับไปที่ TIG ธรรมดานะครับ High Frequency ธรรมดา เลือกเป็น Hot Pulse นะครับ ไฟ 250 เหมือนกัน Duty Cycle นะครับ 5 ผมปรับไปที่ 40 เฮิร์ตซ์นะครับ เบส 20 30 นะครับ Post 4 1 P40 นะครับ ทีนี้จะทำยังไงนะครับให้เพาเนี่ยช้าลงนะครับให้ออกเป็นลูกมากขึ้นนะครับ Duty Cycle 5 เท่าเดิมนะครับ ปรับเฮิร์ตลงมาที่ 5 จากเมื่อกี้ 30 นะครับ 40 นะครับ ปรับลงมาเหลือ 5 เฮิร์ตก็คือความถี่นั่นเองนะครับ Base Value นะครับ 30 เท่าเดิม Post 41 P40 ครับ ผมเชื่อมข้างๆกันเลยนะ จะเห็นว่าเพาเป็นเม็ดมากขึ้นนะครับเรียงตัวเป็นเม็ดมากขึ้น ดูใกล้ๆ จะเห็นว่าเพาของ DC ธรรมดายังติดเหลืองนะครับแต่เพาของ cold TIG ขาวเลยนะครับในขณะที่ไฟเท่ากัน อันนี้โคนะอันนี้ High Frequency TIG ธรรมดาครับ นะครับ การเชื่อม TIG cold นะครับประโยชน์ของเขาจริงๆก็คือทำให้การเก็บงานเนี่ยลดน้อยลงนะครับลดขั้นตอนการเก็บงานลงนะครับเพราะว่ารอยเชื่อมเขาจะขาวอยู่แล้วแล้วก็2นะครับความร้อนสะสมในชิ้นงานหรือในรอยเชื่อมเนี่ยน้อยนะครับทำให้ไม่เสียรูปไม่บิดงอนะครับต่างจาก TIG ธรรมดา High Frequency ธรรมดานะครับความร้อนพอสะสมมากขึ้นนะครับมันก็จะทำให้รอยเชื่อมเนี่ย เปลี่ยนสีนะครับเป็นสีเหลืองออกเหลืองๆหน่อยนะครับหรือไม่ก็เป็นสีรุ้งไปเลยนะครับแต่โคเขาจะมีความขาวอยู่ยังไงก็อย่างนั้นนะครับ ก็ รอยเชื่อมอย่างที่รีวิวไปแล้วนะครับให้เห็นกันชัดเจนไปเลยนะครับว่าโคขาวยังไงนะครับ TIG ธรรมดาติดสียังไงนะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ ตอบคำถามนะครับ TIG 250 MPL ตัวนี้เชื่อมอลูมิเนียมได้ไหมนะครับตัวนี้เชื่อมไม่ได้นะครับเป็นกระแส DC นะครับเหมาะกับเหล็กกับสแตนเลสนะครับไม่สามารถเชื่อมอลูมิเนียมได้นะครับ ประการถัดมานะครับ Cold welding นะครับเหมาะตัวนี้นะ250 MPL ตัวนี้เหมาะกับชิ้นงานที่มีความหนาตั้งแต่ 0.2 ถึง 3 มิลเหมาะที่จะใช้ cold welding นะครับถ้าหนากว่านี้นะครับตั้งแต่ 3 มิลขึ้นไปเนี่ย ควรใช้ TIG ปกติเพราะว่าการซึมลึกไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าตัวโคเนี่ยเขาจะอมความร้อนน้อยนะครับการซึมลึกเขาจะน้อยนะครับเหมาะกับงานบางนะครับถ้าเป็นงานหนาก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้โคนะครับ ถ้าเป็นงานบางตอบโจทย์นะครับมันจะไม่งอไม่เสียรูปนะครับ ดูจากรอยด้านหลังก็ได้ อันนี้โคเพานะครับ ด้านหลังเนี่ย ฝั่งแรกเนี่ยเขาจะไม่มีรอยซึมนะครับ แต่ถ้าเป็น TIG ธรรมดา2รอยเนี่ย มันจะทะลุด้านหลัง แปลว่าความซึมลึกของเขามีมากกว่านะครับ ความร้อนผ่านเข้าไปมากกว่า นะ ท่านใดสนใจก็ลองเข้าไปดูได้นะครับใน Shopee Lazada หรือว่าเพจ Facebook นะครับ สงสัยข้อมูลตรงไหนก็ทักมาสอบถามได้นะครับ